สวัสดีครับอยู่กับโบ๊ทจัดหนักครับ ตอนนี้อยู่ที่นางรองครับ อำเภอ ตาพระยาครับ เฮ้ยสัพพยาครับพูดผิด อยู่ที่นางรอง ตำบลครับตำบลสัพพยา อำเภอนางรองครับพูดผิดโอ้ พูดผิดอีกแล้ว ตำบลสัพพยาครับบ้านหนองว้าครับผม อยู่กับ M6040 SU ครับนี่ ก็จัดผาน3ครับ ใบ24 นิ้ว ไถสวนครับวันนี้ ไถใหม่ครับไถแล้วก็เตรียมปลูกมันใหม่ครับ ตอนที่แล้วปลูกมันได้หญ้าครับผม62ครับจัด2ไฮเลยครับ จวดขนาดครับ ไม่ได้บอกให้ไถลึกนะครับเพราะว่า ถ้าไถลึกมันจะ ยังไงล่ะ มันเหมือนจะลากหญ้านะครับก็อย่างนี้ให้มันวิ่งผ่านหญ้านะครับ62ก็เป็นรถที่ น่าเล่นครับ สำหรับผมนะครับก็เกียร์ช้าผมไม่สนใจนะครับ ไม่สนใจว่าเกียร์มันช้านะครับก็ทำงานได้เหมือนกันครับ สำหรับผมนะครับถ้าจะเล่น 62นะผมว่ากระเทินนะครับมัน62ก็ แต่ถ้าสำหรับใครงบน้อยนะครับก็เล่นได้ครับ มาดูขี้ไถครับสาดดีมากครับ โอ้กลิ่นหญ้าครับหอมกรุ่มเลยครับ หัวมันเหลือนะครับนี่ใหญ่ๆนะครับดูครับ ไปแล้ว ลืมบอกให้เอาผานพรวนมานะครับ ก็ไม่เป็นไรครับผานนี้ก็ได้ เดี๋ยวรอบสองค่อยไถใหม่นะครับ รอบนี้ไถหมกหญ้าไว้ก่อน ครับดูครับโอ้โหหัวใหญ่มากครับมันน่าจะ หลายเดือนนะครับ ตรงนี้ครับที่มัน นี่ครับหัวใหญ่ นะเดี๋ยวค่อยเดินเก็บครับดูรถไถก่อน มาแล้ว2ไฮครับ หนืดนิดนึงครับเพราะว่าหนืดหญ้าครับ ถ้าผาพรวนก็น่าจะดีกว่านี้นะครับ มัน ไม่ต้องไถเข้านะครับ มันไถไม่เข้านะครับมัน ไม่เกาะหญ้านะครับถ้าพาน4ไอ้พาน3นี่พานบุกเบิกมันเกาะหญ้านะครับ มันคร่อมหญ้าไม่ได้ครับ นี่ครับ ปัญหาของพานบุกไถพานไถนี่นะครับ นี่ถ้าไม่มีหญ้างี้ก็ใช้ได้สบายเลยครับเนี่ย โอ้โหดูขี้ไถครับ พาน4 24ครับโอ้ใบพานเขายังไม่สึกเลยครับรถหลายปีแล้วครับ ของผมนี่แตกหมดแล้ว รถ3 ปีกว่าครับเกือบ4 ปีแล้ว นี่ครับถ้าอยู่กับ60ครับพอดีรถเลย ถ้าอยู่กับ57นี่เล็กนะครับผ่านใบ24เนี่ย มาดูที่ไทยฝั่งนี้ครับ จวดเลยครับเจอสวนยาวๆอย่างนี้ครับ ข้างล่างก็ดินเปียกอยู่นะครับ ดูครับ หญ้าเกาะเต็มเลย <laughs> คันนี้เป็นรถเดิมๆครับ ไม่แต่งไม่อะไร ไม่รู้ว่าแต่งสปริงด้วยหรือเปล่า รถเดิมมากครับ ไม่เอี่ยมเลยครับรถนี้ ไม่ใช่สภาพยังดีอยู่เลยครับ นี่รถกี่ชั่วโมงแล้ว มือเดียวครับ นี่ครับข้อเสียของพานบุกเบิกครับไถหญ้าครับ นี่ ไม่มีหญ้าอย่างนี้ไถง่ายเลยครับเนี่ย มันหัวใหญ่มากครับหลายเดือนแล้วครับ โอ้ ตรงนี้ต้นใหญ่มาก พันไรเนี่ยเดี๋ยวจะขุดดูครับ เดี๋ยวรอดูหนูครับ หนูครับตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ปิดคลิปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้ามีหนู